บอกไม่
มือผมนี่สั่นเลยนะท่านผู้ชมตอนที่เบสเข้าตึกตึกตึกนะครับผมนี่ฮะรีวิวลำโพงบลูทูธครับผมขนาดเล็กแต่ว่าเสียงนั้นดีมากๆเลยราคาก็ร้อยกว่าบาทเองนะท่านผู้ชมผมสั่งมาทาง TikTok นะครับผมท่านใดที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปนะครับผมโอเคท่านผู้ชมเราไปดูทดสอบกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก่อนอื่นนั้นเรามาดูที่สเปคของเขากันก่อนนะครับท่านผู้ชมลำโพงนี้เป็นลำโพงขนาดเล็กแต่ว่าสเปคนั้นเยี่ยมมากเลยนะครับก็คือสามารถรับสัญญาณได้ไกลถึงสิบเมตรนะครับลำโพงขนาดสี่โอห์มนะครับผมกำลังขับอยู่ที่ประมาณสามวัตต์นะครับผมแล้วก็ สามารถชาร์จไฟได้ด้วยนะครับผมก็ใช้ที่ชาร์จมือถือของเรานะครับชาร์จเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ชาร์จด้านนี้แค่นั้นนะครับผมเหมือนกัน นะครับชาร์จเขาด้านนี้นะครับเป็น Type Type C นะครับผมแล้วก็สามารถเสียบ Micro เอส ดี card ได้เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้เช่นเดียวกันนะครับผมมีปุ่ม power เปิดปิดนะครับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่มควบคุมไฟของตัวลำโพงด้วยโอเคเรามาเชื่อมต่อกันนะครับตอนนี้ผมเปิดแล้วนะครับผม ลองปิดก่อน กดค้างไว้นะครับ อ่านี่คือปิดเนาะถ้าเปิดก็คือกดค้างไว้นะครับแช่ไว้ประมาณ สองถึงสาม วินาทีนะครับผม โอ้โห อ่าความเป็นเบสของมันท่านผู้ชมมันมี มันมีความสั่นอยู่นะครับเบสมีความสั่นลำโพงดีอยู่นะโอเคการเชื่อมต่อไม่ยากนะครับผมโอเคก็คือเข้าไปที่บลูทูธของเรานะครับ อ่าไปตั้งค่าบลูทูธนะครับผม แล้วก็ ไปดูที่ รายการบลูทูธนะครับผม เลื่อนมาด้านล่างสุดท่านผู้ชมจะเป็น E สามศูนย์ห้าสอง นะครับ Android ก็เช่นเดียวกัน iPhone ก็จะประมาณนี้ก็คือจะอยู่ อุปกรณ์ใหม่จะอยู่ข้างล่างสุดนะครับเวลามาตั้งค่าที่บลูทูธนะครับผมกดเชื่อมต่อเลยครับผม อ่าดึงดึงอ่าเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับผม ลองเพิ่มเสียงนิดนึงอ่ะลองทดสอบเสียงกันนะครับ โอเคตอนนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับผมผมก็เปิดเพลงเป็นของรถแห่นะครับรถแห่ของ อ่าชอช้างมิวสิกเนาะกดเพลงดู
ใจฉันไม่น่าสรักเพราะคนใจร้ายสักครั้ง
อืม มือผมนี่สั่นเลยนะท่านผู้ชมตอนที่เบสเข้าตึกตึกตึกนะครับผมนี่ฮะ
ด้วยน้ำตา
โอเคการเพิ่มเสียงคือกดบวกตัวนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นี่คือเสียงเต็มแล้วนะครับผม อันนี้คือลดเสียงอันนี้คือเพิ่มเสียงนะฮะ ติดติดนี่คือดังสุดแล้วนะครับผม
วันจันทร์ก็ไม่อ่านไอเรามันลงไป
ผมว่ามันดังอยู่นะ
โทรศัพท์ไปหาก็ควรจะทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่เคยอ่าน
แล้วก็เสียงเบสดีด้วยนะครับผม
เข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามองอกหักจังบอกอารมณ์จะโอเธอยิ้มแก้มสวยเท่ากับการที่เรานั้น
โอเคใช้ได้เลยครับผมในราคาที่ร้อยกว่าบาทครับผม
ตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงได้
ดีมากเลย อันนี้ควบคุมเสียงไฟนะครับผม
เธอตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาสาดมันลงพาคนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา
โอเค เสียงใช้ได้เลยผู้ชมใช้ได้เลย นี่ ถ้าเอาวางเป็นกล่องเนี่ยก็จะมีเสียงเบสที่ดีขึ้นเหมือนกันนะถ้าวางบนกล่องนะ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคท่านผู้ชมสำหรับการรีวิวนะครับลำโพงนะครับผมลำโพงขนาดเล็กนะครับผมอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทโดยราคานะครับผมแล้วก็จะส่งฟรีด้วยถ้าเป็น TikTok ก็ส่งฟรีแล้วก็เดี๋ยวถ้า Shopee Lazada เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับใครที่สนใจลำโพงเล็กแบบนี้เล็กพริกขี้หนูแต่ว่าเสียงดีเลยทีเดียวฟังในห้องก็เสียงมีมีเสียงเบสด้วยนะมีเสียงเบสตึกตึกตึกนิดนิดหน่อยหน่อยตามขนาดของลำโพงนะครับผมโอเคลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับกับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับผมสวัสดีครับ